ข้อสองค่ะ ไม่ต้องรอสิบหกวันถูกหวยไม่ต้องรอว่าเฮ้ยทุกวันที่สิบหกเฮ้ยทุกวันที่หนึ่ง ไม่ต้องรอค่ะเพราะในระหว่างกว่าจะไปถึงวันนั้นทุกคนคุณจะต้อง ได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างในระหว่างการเดินทาง วิธีการง่ายนิดเดียวค่ะให้คุณหากระปุกบุญอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านคุณ เป็นกล่องเป็นกระปุกเป็นอะไรก็ได้ เราจงหยอดเหรียญแห่งบุญวันละเก้าเหรียญ บางคนมีมากกว่านั้นอยากมากกว่านั้นรู้สึกอยากหยอดและอยากมีมากกว่านั้นก็วันละสิบเก้าแต่บางคนนะคะเอาที่สบายๆนะคะหยอดเหรียญบุญ หรือสะสมเหรียญบุญ ให้ได้วันละเก้าบาท ทุกคนบางคนบอกว่าแค่เก้าบาทแต่บางคนบอกว่าตั้งเก้าบาท ใช่ไหมคะ หยอดเหรียญบุญให้ได้วันละเก้าบาทไม่มีคำว่ามากไปไม่มีคำว่าน้อยไปเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้หรอกว่าเงินเก้าบาทน้อยหรือมาก แต่คุณสามารถอธิษฐานจิตจากการที่คุณหยอดกระปุกไปเก้าบาทอ่ะ ทุกคน เมืองสวรรค์สิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่ามีอยู่จริงไหมเมื่อเรานำเหรียญพลังแห่งบุญหยอดลงไปวันละเก้าบาททุกคนคะอย่าบอกว่ามากไปอุ้ยวันนี้หาไม่ได้ไม่มี จะเกินเป็นสิบบาทหรืออะไรบาทก็ได้แต่จิตจิตเราอะค่ะมันจะต้องแบบเก้าบาทแล้วอย่าขาดแคลนอย่าขาดแคลนหมายความว่าอะไรนะคะ อย่ารู้สึกยาก อย่ารู้สึกว่ามันเยอะ อย่ารู้สึกว่าทำไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าครูบอกคุณว่าอันนี้ถ้านะถ้าครูบอกคุณว่าคุณหยอดวันละเก้าบาทอะ อนาคตต่อไป คุณอะจะได้แบบโอ้โหทั้งๆที่คุณน่ะหยอดเงินในกระปุกของคุณนี่แหละยังไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนนะคุณหยอดใส่กระปุกบุญของคุณคุณจะเห็นว่าเงินมันจะหลั่งไหลมาหาคุณมาจากทิศทางไหนไม่รู้เยอะแยะมากมายให้คุณได้หยอดอย่างน่ามหัศจรรย์นะคะอันนี้ก็ลองนะคะเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจจะทำอะไรอะค่ะ มนุษย์เราอะค่ะเมื่อเราตั้งใจจะทำอะไรเราต้องมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณเชื่อครูเหอะไม่ว่าคุณจะทำกิจการอะไรคุณค้าขายอะไรอยู่หรืออะไรก็ตาม มันจะเกิดเงินเก้าบาทอย่างน่ามหัศจรรย์นะคะเดี๋ยวก็เจอเหรียญสิบเดี๋ยวก็เจอแบงค์ยี่สิบเดี๋ยวก็เจอเงินวางไว้ตรงตู้เย็นบ้างแหละตรงเครื่องซักผ้าบ้างแหละเดี๋ยวก็มันมันจะเกิดปาฏิหาริย์อย่างน่ามหัศจรรย์จากความตั้งใจแล้วไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเออระวังนะธุรกิจคุณจะชะงักหรือนู่นนี่นั่นคุณไม่ต้องเชื่อเลยไม่มีทางเป็นไปได้จริงๆมันจะเกิดจากพลังของเหรียญนะคะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าก้าวหน้าอะไรไม่ควรจะได้ก็ได้คนที่ไม่เคยเอาคนที่ยืมเงินคุณไปหายหัวไปหลายปีจะเอาเงินมาคืนคุณ หรืออะไรก็ตามหรือคุณติดเงินใครก็ตามคุณจะร้อนรนแล้ววันหนึ่งคุณจะได้เงินไปคืนเขา อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ลองดูค่ะอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้องลองทำไม่ใช่ให้ลองเชื่อนะคะวันนี้ครูไม่ได้บังคับให้คุณเชื่อแต่ลองทำแล้วดูซิ วันหนึ่งเดี๋ยวใจคุณเชื่อเองเวลามันเกิดขึ้นแล้วใจคุณจะค่อยๆเชื่อเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณทำเขาก็จะให้คุณเห็นจริงๆว่าหยอดเก้าบาทอ้าววันต่อมาผัวให้ เก้าพัน อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็นะมันก็จะมาจากหลายทิศทางนั่นแหละทุกคนอ่ะแล้วหยอดทำไมอ่าฟังให้ดีนะคะหยอดไปเรื่อยๆทุกคนหยอดไปเรื่อยๆนะคะกระปุกนี้เงินเหรียญเนี้ยจะมีพลังเยอะมากเพราะมันเป็นพลังแห่งความตั้งใจเมื่อไหร่ก็ตามที่มีบุญกฐินมีบุญพระป่ามีบุญสร้างพระมีบุญเอ่อลงทานมีบุญสร้างห้องน้ำ ครูจะสร้างพระสมมตินะคะร่วมกับครูร้อยหนึ่งดีกว่าสมมตินะ มีจิตจะร่วมกับครูร้อยหนึ่งมีจิตจะร่วมกับครูสามร้อยมีจิตจะร่วมกับครูพันหนึ่งสมมุตินะคะเก้าบาทที่คุณหยอดนะคะแบ่งมาแค่เก้าบาทไปแปะทุกครั้งที่คุณทำบุญสมมุติคุณจะร่วมหนึ่งร้อยก็เป็นร้อยเก้าบาท คุณจะร่วม หนึ่งพัน ก็เป็น หนึ่งพันเก้า บาท นะคะแล้วคอยดูการเปลี่ยนแปลงคอยดูการเปลี่ยนแปลงทุกคน ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อมหาเศรษฐีเวลาเขาทำอะไรเขาไม่มาเล่าคุณแบบนี้หรอกเสียเวลา ครูเป็นมหาเศรษฐีระดับไม่รู้กี่ร้อยล้านนะคะทุกคนธุรกิจก็อย่างที่บอก ครูจะไม่เสียเวลามานั่งพูดให้เหนื่อยหรอกแต่ครูกำลังสร้างบุญ บอกคุณตรงนี้ก่อนนะครูกำลังสร้างบุญให้เทพเทวดาประจำตัวครูให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของครูนะคะเพราะฉะนั้นครูไม่เหนื่อยครูมีความสุขนะคะแต่น้อยคนค่ะที่จะสละตัวเองมาบอกเรื่องที่เขาทำเพราะคุณอาจจะมองว่าเขาเพ้อเจ้อแล้วไม่เชื่อถือไม่เชื่อมั่นในเขาแต่ครูไม่ซีเรียสเลยเพราะครูมั่นใจในตัวเองมากกว่าคนอื่น มากกว่าให้คนอื่นมาตัดสินนะคะ